เมื่อกี้นายบอกว่านายมาสมัครงานตำแหน่งเซลล์งั้นเหรอ อย่างนายเนี่ยนะ
ทำไมล่ะครับ อย่างผมนี่ สมัครตำแหน่งเซลล์ไม่ได้เหรอครับ
ก็ใช่นะสิ อย่างนายอ่ะเป็นแค่รปภ. อยากสมัครงานทำงานในห้องแอร์เย็นๆ ไม่ดูตัวเองเลย
ออกกาศแล้วเว้ยเรา อีกครึ่งชั่วโมง ทันปะวะเนี่ย ชุดนี้ก็ได้วะ เนี่ยก็เปิดรับสมัครแล้ว ไปดีวะ อะไรของเขาวะ
นี่แก
ครับ
เป็นรปภ.ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวแกเอารถไปจอดฉันหน่อยสิ
ใช่ครับ คือผม
เดี๋ยวจอดรถเสร็จเนี่ยเราไปซื้อกาแฟต่อให้ฉันด้วยนะ แล้วเอาไปให้ฉันข้างใน อ่ะ100
คุณครับพอดีว่าผมมีธุระด่วนนะครับแล้วก็อีกอย่างผมไม่ได้มีหน้าที่ซื้อกาแฟให้คุณนะครับผมมีหน้าที่แค่โบกรถแล้วก็ดูแลความปลอดภัยนะครับ
นี่ แกเป็นแค่รปภ.อ่ะ อย่ามาเถียงได้ไหม ฉันกำลังจะมาสมัครงาน ถ้าฉันสมัครงานสายแล้วเขาไม่รับฉันขึ้นมาเนี่ย แกจะรับผิดชอบยังไงฮะ เอาไป เร็วๆ
ก็ได้ครับ
แค่นั้นแหละ
เอ้า เฮ้ย อ่ะคุณ กาแฟครับแล้วก็ ตังทอนของคุณครับ
ขอบใจ
พี่ครับผมขอเอกสารสมัครงานด้วยครับ
สมัครตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่งเซลล์ครับ ผมครับ
เมื่อกี้นายบอกว่านายมาสมัครงานตำแหน่งเซลล์งั้นเหรอ อย่างนายเนี่ยนะ
ทำไมล่ะครับ อย่างผมนี่ สมัครตำแหน่งเซลล์ไม่ได้เหรอครับ
ก็ใช่นะสิ อย่างนายอ่ะเป็นแค่รปภ. อยากสมัครงานทำงานในห้องแอร์เย็นๆ ไม่ดูตัวเองเลย อุ๊ย วุฒิแค่ม.3 เองเหรอ จะสมัครตำแหน่งเซลล์เนี่ยนะ
ทำไมล่ะครับ วุฒิม.3 แล้วมันยังไงเหรอครับ แต่ในใบสมัครงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนนี่ครับว่า จำกัดวุฒิแค่เท่าไหร่ คืองานเนี้ย มันอยู่ที่ใจนะครับถ้าใจรักการบริการเนี่ย จะวุฒิไหนก็สมัครได้หมดนะครับ
มันก็ใช่ เขาไม่ได้จำกัดวุฒิแต่นายเป็นแค่รปภ.จะมาสมัครตำแหน่งเซลล์ด้วยวุฒิม.3 เนี่ยนะ หัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างเหอะ
ทำไมล่ะครับ เป็นรปภ.เนี่ย มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ แต่ผมจะบอกแล้วนะครับอาชีพผมเนี่ย มันเป็นอาชีพสุจริตครับและผมก็หาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองได้ และอีกอย่างนะครับ ผมเนี่ยไม่เคยดูถูกคนอื่นแบบคุณนะครับ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยคุณเฮ้ยไปสมัครงานผมเฮ้ย
เฮ้ย ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
พี่ครับ
ค่ะ
คือ ผมขอ ใบสมัครงานเพิ่มอีกใบได้ไหมครับ
เออ ใบสมัครงานหมดแล้วอะค่ะ
อะไรนะครับหมดแล้ว
ฉันขอโทษจริงๆนะ แต่ฉันว่านะ นายกลับบ้านไปเถอะเพราะสภาพแบบเนี้ย ไม่มีใครเขารับหรอก
อีก15 นาทีผู้จัดการจะมาสัมภาษณ์เชิญคุณสองคนนั่งรอในห้องผู้จัดการได้เลยนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยเอาไงดีวะ15 นาที จะเปลี่ยนชุดทันไหมเนี่ย ก็ได้วะ
นั่งรอผู้จัดการที่นี่ก่อนนะคะ
ค่ะ นี่ยังจะกล้ามาอีกเหรอ สภาพแบบเนี้ยใครเขาจะรับ
อ่ะสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวมานั่งตรงนี้เลยครับ เออ เฮ้ย เรานี่หน้าคุ้นๆนะ เป็นรปภที่นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วมาทำอะไรที่นี่
คือผมมาสมัครงานตำแหน่งเซลล์นะครับ
มาสมัครงาน
ครับ
แล้ว ทำไมแต่งตัวแบบนี้เข้ามาไม่ไปหาเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อออฟฟิศใส่ให้มันแบบสมกับงานหน่อยอะ
คืองี้ครับผู้จัดการเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับผมเลยกลับไปเปลี่ยนชุดไม่ทันนะครับ
โอเคโอเคโอเคเอาไปสมัครมา
ครับ นี่ครับ
ครับ คุณโป๋เนาะ โอ้โห เฮ้ย นี่คุณ นี่ ใบสมัครหรือว่ากระดาษชำระวะเนี่ยทำไมมันเปื้อนขนาดเนี้ย
ผู้จัดการครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ก็เลยเป็นสภาพนี้นะครับ
เอาละไม่ต้องพูดละ ถ้าคุณจะทำงานที่นี่เนี่ยนะทุกอย่างมันต้องพร้อมเข้าใจปะครับ
เข้าใจครับผมขอโทษด้วยครับ
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้นะฮะ ด้วยความที่บริษัทของเราเนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่ส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสัมภาษณ์ จะมาในรูปแบบของการทดสอบ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน
อะไรนะครับ แบบทดสอบภาษาอังกฤษกับภาษาจีน
ใช่ครับ คุณนุ่น
ว่าไงคะผู้จัดการ
เดี๋ยวไปเอาแบบทดสอบมาให้ผมหน่อยไป
ได้ค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะครับ
ครับ
โอเคไปแล้วล่ะ อ่ะ นี่นะครับ คุณเอาแบบทดสอบนี้ไปทำ เริ่มทำได้เลยผมให้เวลาทั้งหมด15นาที แล้วผมจะกลับเข้ามาตรวจนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เจอกันครับ
ไม่มีสัมภาษณ์ มีแต่ให้ทำแบบทดสอบ ก็ฉันบอกนายแล้วไง ว่างานที่เนี่ยมันไม่เหมาะกับนายหรอก ก่อนที่ทำแบบทดสอบภาษาจีนกับภาษาอังกฤษอะนะ นายกลับบ้านไปท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ได้ก่อนเถอะ
หมดเวลาแล้วครับ เป็นไงฮะยากไหม อ่ะเดี๋ยวผมขอแบบทดสอบด้วยนะครับ
นี่ครับ
อืม อันนี้นี่ แบบทดสอบนายแล้วนายทำเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้างั้น นายกลับบ้านไปได้แล้ว
งั้น ผม ขอตัวก่อนนะครับ
แล้วพรุ่งนี้เนี่ย เริ่มมาทำงานได้เลยนะ
อะไรนะครับผู้จัดการ ผมผ่านการสัมภาษณ์งานเหรอครับ
ใช่
อะไรนะคะ ไอ้รปภ.คนนี้เนี่ยนะคะผ่านสัมภาษณ์งาน เป็นไปได้ไงอะคะ
นั่นสิเป็นไปได้ยังไง ที่คุณทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเนี่ยถูกหมดทุกข้อ
อะไรนะคะถูกทุกข้อ
อืม
คืองี้นะครับ ถึงผมจะเป็นรปภ.นะครับแต่ผมต้องเจอชาวต่างชาติเยอะนะครับ ผมก็เลยกลับบ้านไปศึกษาภาษาเพิ่มเติมนะครับเวลาเขามาถามอะไรผมได้ตอบโต้ได้นะครับ
ดีมาก
ผู้จัดการคะ ถ้ารปภ.คนนี้ทำถูกทุกข้อแล้วผ่านสัมภาษณ์อะค่ะ งั้นดิฉันก็ผ่านด้วยใช่ไหมคะ
เออ คุณโป๋ครับ คุณก็เป็นคนที่เก่งนะ แต่พอดีว่าบริษัทเราเนี่ย รับตำแหน่งนี้แค่ตำแหน่งเดียว
หมายความว่าไงอะคะ คือถ้าเกิดรปภ.คนนี้ทำถูกทุกข้อเหมือนกับฉัน แต่ถ้าวัดกันด้วยบุคลิกแล้วอะ ฉันก็เหมาะกับงานนี้มากกว่านะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมขอพูดตรงๆแล้วกันนะครับคุณโป๋ บริษัทเราเนี่ย ไม่ได้ต้องการคนที่เก่ง แต่บริษัทเรา ต้องการคนดีมีน้ำใจ แล้วคุณอย่าลืมนะครับ ว่าบริษัทนี้เนี่ย มีกล้องวงจรปิดทั่วไปหมด อย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะครับกับสิ่งที่คุณทำกับ ยามของผม
คือว่า
เอาละเอาละพอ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  คุณไม่ต้องพูดอะไรนะ จะบอกให้นะ คนที่ทำอะไรไม่ดีเอาไว้เนี่ยอย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่เห็นนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหนหรือว่าจะเรียนดีมีประสบการณ์ทำงานมาเยอะแยะ มันก็ไม่สำคัญเท่ากับคนที่มีทัศนคติที่ดีหรอกนะคุณโป แล้วก็ถ้าคุณไม่มีคุณสมบัติพวกนี้เนี่ย บริษัทของผมก็ ไม่สามารถที่จะร่วมงานกับคุณได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เชิญคุณออกไปจากห้องผมเลยนะครับ
อะไรนะคะ
ไม่ต้องมาอะไรครับเชิญครับ
โชคดีนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับพนักงานขายคนใหม่ ตั้งใจทำงานล่ะ
ขอบคุณครับ
ร่วมงานกัน ตรงนี้ทำงานได้เลยนะ
ครับ
<laughs>